โอเค ตัวเมื่อกี้จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการแจ้งงานนะคะ ว่าเราต้องเตรียมความพร้อมอะไรบ้างนะคะ เราจะต้องรู้ว่างานที่เรา แจ้งกันในศรีกรุงเนี่ยเราเรียกว่างานใหม่งานต่ออายุหรือว่างานโอนโค้ดนะคะเพื่อเป็นการสื่อสารที่ถูกต้อง แล้วก็เพื่อเป็นการเช็คเบี้ยที่แม่นยำและชัดเจนนะคะกับลูกค้า ส่วนสไลด์ต่อไปนะคะ สไลด์ต่อไปตัวนี้เนี่ยจะเป็นช่องทางการชำระเงินนะคะ ช่องทางการชำระเงินของเรานะคะ เราจะแบ่งออกเป็น2แบบนะคะ ก็คือแบบเต็มจำนวนนะคะ กับแบบเงินผ่อนนะคะ แบบเต็มจำนวน ก็ เป็นเงินสดก็ได้นะคะ จ่ายที่เคาน์เตอร์นะคะสำนักงานใหญ่หรือว่าสาขานะคะ หรือนะคะ โอนเข้าบัญชีบริษัทประกันภัยก็ได้นะคะ หรือว่าโอนเข้าบัญชีศรีกรุงก็ได้นะคะ ส่วนเช็คเนี่ยเรารับเฉพาะเช็คในนามนิติบุคคลนะคะ สั่งจ่ายเช็คล่วงหน้าได้ไม่เกิน 15 วันนับจากวันคุ้มครองนะคะ น้องสาขาจะต้องได้รับเช็คตัวจริงก่อนนะคะ ถึงจะแจ้งงานได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าไม่สะดวกส่งเช็คมานะคะ ไม่สะดวกเข้าไปที่หน้าสาขา สามารถที่จะนำเช็คอะค่ะไปขึ้นที่ไปเข้าแบงค์ได้นะคะ โดยการที่พี่สมาชิกหรือลูกค้าค่ะ ถ่ายหน้าเช็คเอาไว้ก่อนนะคะ1ใบ แล้วพอเราเอาเงินไปเข้าที่ธนาคารนะคะเขาจะมีใบเสร็จมานะคะ ใบเข้าเช็คอะค่ะใบนำฝากตัวนั้นเนี่ยสามารถถ่ายมานะคะ ได้แล้วก็ส่งทั้งสองรูปอะค่ะมาให้น้องแจ้งงานให้ได้เหมือนกันนะคะ จะได้ลดขั้นตอนในการทำงานนะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวบัตรเครดิตนะคะ บัตรเครดิตเรารูดบัตรกับบริษัทประกันภัย หรือว่ารูดผ่านศรีกรุงก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าบริษัทประกันภัยไหนมีรับรูดบัตรก็ให้รูดเข้าบริษัทประกันภัยนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่มีต้องมารูดที่ศรีกรุงจริงๆแล้ว มันก็จะต้องมีค่าธรรมเนียมด้วย 1.95% นะคะ นี่ก็แจ้งรายละเอียดกับทางลูกค้าไปก่อนได้นะคะ เราแจ้งงานเราต้องชำระเงินทันทีนะคะ ในวันที่แจ้งงานถ้าพี่ๆสมาชิกหรือลูกค้ายังไม่ได้โอนเงินเข้ามา น้องๆจะไม่สามารถคีย์งานให้พี่สมาชิกได้นะคะ